Isuzu D-Max Space Cab หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบหก โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ กระบะแคปเปิดได้สภาพสวยมากๆเลยค่ะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ แม็กลายสวย ฟรีดาวน์ส่ง ห้าพัน กว่าบาท คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ประหยัดน้ำมันสุดๆเลยค่ะ ดี ดี ไอ ดีเซลค่ะ สวยจัดสวยจริงเลยค่ะ ไม่แพงเลยนะคะ Isuzu ผ่อนแค่ ห้าพัน บาทเองค่ะ ภายในสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก เครื่องเสียง standard เดิมๆ เป็นจอ Android กล้องส่องถอยก็มีค่ะ น่าใช้ค่ะ สะดวกสบายในการเข้าออกสุดๆเลยค่ะ กระบะหลังกว้างมากๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ